ษาการเลขาธิการพรรคตอนนี้เกิดไม่ลงรอยกัน แต่ล่าสุดเมื่อวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมา ทั้งสองท่านก็ควงแขนกันออกมาแถลงข่าว บอกว่ารักกันดี ไม่มีแตกแยก คุณเฉลิมชัยถึงกับบอกว่าคนอย่างผมไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน อันนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับพี่น้อง การเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร แต่ที่น่าเป็นห่วงและเป็นเรื่องที่ต้องจับตาหลังวันที่ 18 ตุลาคมไปแล้ว ก็คือข่าวเลือดไหลออกครับ มีกระแสข่าวมาตลอดว่าอาจจะมีการย้ายพรรคกันเกิดขึ้น มีข่าวว่าคุณเดชอิศขาวทองเองก็อาจจะนำสสสงขลาอีก 4 คนย้ายบ้านไป ถ้าเป็นจริงขึ้นมานี่ เรือประชาธิปัตย์ที่ว่าใหญ่อาจจะมีรูรั่วเพิ่มขึ้นก็ได้ ยิ่งในสถานการณ์ที่พรรคใหญ่อย่างภูมิใจไทย เขากำลังรุกคืบขยายฐานเสียงในภาคใต้ ซึ่งเป็นบ้านใหญ่ของประชาธิปัตย์อย่างหนักด้วยแล้ว